จังหวัดนครปฐมจับพม่าโหดอัดคลิปขณะก่อเหตุจ้วงแทงเพื่อนเพื่อเอาไปทำโปรไฟล์อวดเพื่อนๆจับแล้วพม่าโหดแค้นเพื่อนยืมโทรศัพท์ไปแล้วไม่คืนใช้มีดปลายแหลมจ้วงแทงขณะนอนหลับบนสะพานลอยพร้อมใช้โทรศัพท์สมาร์ทโฟนอัดคลิปไว้เป็นหลักฐานอ้างไปโชว์เพื่อนประกาศศักดาในอนาคตแต่โชคไม่ดีถูกตำรวจจับกุมเสียก่อน เมื่อเวลา สิบสามนาฬิกาที่สถานีตำรวจภูธรโพแก้วอำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐม พลตำรวจตรีชมชวิน ปุระธนานนท์ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครปฐม พันตำรวจเอกกัมปนาท ณ วิชัยผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรโพแก้วพร้อมชุดสืบสวนเปิดเผยถึงผลการจับกุมนายซอโรบินทุนอายุ สี่สิบสี่ ปีสัญชาติเมียนมาพนักงานโรงงานชำแหละเนื้อไก่สดแห่งหนึ่งริมถนนพุทธมณฑลสายห้าหมู่ที่เก้าตำบลไร่ขิงอำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมผู้ต้องหาก่อเหตุใช้อาวุธมีดพกยาวสิบนิ้วจ้วงแทงนายซอนเยมินอายุสามสิบปีชาวเมียนมาเสียชีวิตขณะเมาหลับอยู่ที่บนสะพานลอยหน้าโรงชำแหละเนื้อไก่สดดังกล่าว โดยเหตุเกิดขึ้นเมื่อเวลา สี่นาฬิกาสี่สิบห้านาที หลังเกิดเหตุชุดสืบสวนตำรวจตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดจนรู้ว่าผู้ก่อเหตุเป็นใครจึงได้ติดตามไปจับกุมได้ขณะกำลังจะเดินกลับบ้านพักคนงานใกล้กับที่เกิดเหตุ จากการสอบสวนได้ให้การรับสารภาพว่าเป็นผู้ก่อเหตุจริงเนื่องจากผู้ตายได้ยืมโทรศัพท์สมาร์ทโฟนยี่ห้อซัมซุงของตนไปและไม่ยอมคืนทวงถามก็ปฏิเสธบอกว่าไม่มีแล้วทำให้ตนโกรธแค้นมากก่อนเกิดเหตุตนกำลังจะไปทำงานบังเอิญเจอผู้ตายนอนเมาหลับอยู่บนสะพานลอยจึงได้ใช้มีดพกจ้วงแทงผู้ตายนับสิบแผลและยังได้ใช้โทรศัพท์มือถือบันทึกคลิปวิดีโอไว้เพื่อให้เพื่อนๆดูอีกด้วย ทางด้านพลตำรวจตรีชมชวิน ปุระธนานนท์ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครปฐมเปิดเผยว่าจากการสอบถามผู้ก่อเหตุอ้างว่าโกรธแค้นที่ผู้ตายยืมโทรศัพท์ไปแล้วไม่คืนโทรศัพท์ไม่ได้แพงมากมายแต่เขาก็ถือว่าเป็นทรัพย์สินของเขาส่วนการถ่ายคลิปวิดีโอขณะก่อเหตุเอาไปโชว์เพื่อนเหมือนลักษณะประกาศศักดาของตัวเองเพื่อให้เพื่อนๆนั้นนับถือ เบื้องต้นได้แจ้งข้อกล่าวหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาพกพาอาวุธมีดติดตัวเข้าไปในเมืองหมู่บ้านทางสาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควรนำส่งพนักงานสอบสวนดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป นายซอนเยมินอายุ สามสิบ ปีชาวเมียนมาอดีตเคยทำงานที่โรงงานทอกระสอบ แต่มีพฤติกรรมชอบดื่มสุรา และชอบลักขโมย จึงถูกไล่ออก ช่วงหลังไม่มีงานทำ จึงต้องมาอาศัยนอนบนสะพานลอยดังกล่าว News ยี่สิบสี่ ปณิทัศน์ ปณิดามามีสุข ภาพข่าว นิราชทิพย์ศรี รายงาน